โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันวันนี้ผมภูมิเฉปีย AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เราอยู่เกม UNDECEMBER เช่นเคยนะครับก็สำหรับวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงในส่วนตัวของสายพิษ vs สายกายภาพนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยนะครับมันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าเอาตามตรงเนี่ยของผมเนี่ยลอง reset จากสายพิษเนี่ยมาลองเล่นสายกายภาพนะครับมันอาจจะ คือเอาของมาไม่ครบแหละนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไอตัวของ rune ระดับ สีทองเนี่ยที่เป็น rune link เนี่ยผมยังไม่ได้เอามา สี่ ชิ้นอ่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมแปลเปลี่ยนไอ้ skill ระดับสีทองไอ้ระดับสีแดงของผมเนี่ยจากพิษเนี่ยไปเป็นไอ้ตัวลมบ้าหมูใช่ไหมเออพายุลมบ้าหมูอย่างเงี้ยแล้วก็ยังไม่ได้อัพไอ้พวก skill อื่นเนี่ยมันเป็นระดับสีฟ้าเลยตอนนี้ใช้สีขาวไปก่อนนะครับแล้วอัพเป็นเลเวลยี่สิบห้าแต่ละอย่างนะแล้วก็ไอตัว buff damage กายภาพเนี่ยผมไม่ได้มีไงเออถ้าเป็นตัวของพิษเนี่ยมันจะมี buff damage ความเสียหายธาตุ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันก็ยังพูดไม่ได้ไม่เต็มปากหรอกว่าสรุปแล้วสายกายภาพหรือสายพิษมันอะไรมากกว่ากันแต่ผมกล้าพูดได้เลยว่าสายกายภาพอยู่ยากกว่าครับแบบกว่ามากๆเลยนะขนาดคือใส่ของระดับแบบเทพๆแล้วอะ damage ห้าร้อยห้าสิบแปดเอ้ย damage ห้าร้อยแปดสิบแปดอะอัตรา critical ของอาวุธเนี่ยอยู่ที่สิบเอ็ดนะคือแม่งอัดทุกอย่างเข้า critical หมดแล้วอะแล้วขนาดอาวุธผมอะอัตรา critical อยู่ที่สิบเอ็ดอะใส่ทั้ง gem ของอ่าอัตรา critical ใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่นเข้าไปอะโอกาส critical ของ skill แม่ง สิบเปอร์เซ็นต์ อะคิดสภาพอะไอ้เหี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ กูถามจริงคือแบบมันจะเอาอะไรไปแดกวะอ่ะเดี๋ยวถ้าเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโอเค ก่อนที่เราจะไปดูได้กันนะครับผมขอแนะนำนะบริษัท PowerPay เป็นบริษัทรับเติมเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับแล้วก็บริษัทเขาเนี่ยเชื่อถือได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาตั้งแต่ทั้งหมดหกปีนะแล้วก็บริษัทเขารับเติมในส่วนของเกมสามสามดีและรวมไปถึงเกม UNDECEMBER ด้วยนะครับแล้วก็บริษัทเขาเปิดทำการทุกวันไม่มีหยุดตั้งแต่สิบโมงเช้ายันถึงตีสองครึ่งนะครับโอเคมาอันดับแรกคือผมอยากจะพูดได้เลยมาหน้าอ่าผมอยากจะพูดแบบเอาตามตรงเลยนะว่าแบบ อย่าไปหาเล่นกายภาพครับอันนี้คือผมเปลี่ยนของทุกอย่างแล้วนะอัพ Zodiac ทุกอย่างเนี่ยคือมันอาจจะยังไม่ลงตัวแหละแต่ damage มันเนี่ย ดอกละหมื่นสามอ่ะ ดอกละหมื่นสามอ่ะคิดดูแบบไอ้เหี้ยแบบดอกละหมื่นอ่ะจากปกติเนี่ยผมเล่น ซี โอ ซี นะผมเล่น ซี โอ ซี พิษใช่ไหม damage ดอกละ แปดหมื่น แปดหมื่นสี่ แปดหมื่นหก เออแต่ถ้ายิงพิษแบบ pure ๆเนี่ยประมาณดอกละประมาณแสนสี่แสนห้าไอ้นี่คือ skill pure ๆไม่มี ซี โอ ซี นะแม่งดอกละหมื่น แล้วคือ skill ของสายปั่นหรือว่าอันเนี้ย คือผมอัพไปในทาง critical แล้วก็ critical damage ซะส่วนใหญ่ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าผมจะเล่นเป็นสายที่ไม่ติด critical เลยแล้วก็ damage แรงๆเอาแต่อย่างที่บอกครับคือส่วนใหญ่อะสายกายภาพมันต้องเน้นติด cri อยู่แล้วอะไม่งั้นมันก็ไม่แรงอะผมก็เลยรู้สึกว่าเอาตามตรงเนี่ย Zodiac ปัจจุบันมันอาจจะยังแบบดีไม่พอหรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าอาวุธมันเนี่ยยังติด critical ไม่พอผมกล้าพูดได้เลยว่าเอาจริงนะไอ้พวกสายกายภาพอะ หลักๆเลยเนี่ยพอลองมาเล่นดูแล้วอะผมว่าเล่นไปในทางความ อ่าบวกอัตรา critical ของอาวุธดีกว่า ปัจจุบันผมเนี่ยอาวุธผมเนี่ยบวกสิบเอ็ดนะเออสิบเอ็ดค่า critical สิบเอ็ดแม่งยังไม่ติดเลยครับนี่ดูแรงสุดถ้ากด buff ด้วยก็น่าจะดอกละประมาณ เอ่อ เนี่ยประมาณนี้ครับ เคยแรงสูงสุดประมาณ เก้าหมื่น นะคือไม่ถึงแสนอ่ะผมก็เลยแบบเชี่ยอะไรวะเนี่ยแต่มันทั่ว map แหละมันมันเท่แหละครับแต่มันเท่แล้วมันแดกไม่ได้ไงสู้เอาพิษเนี่ยยิงทีละทีสองทีมันมันต่างกันเยอะเลยนะพิษเนี่ยแค่โปรยไปเพราะเดียวตายครับตายหมดเลยเออแต่ว่าอันนี้คือแบบโอ้ชีวิตแบบ เดี๋ยวผมต้องไปนั่งดูแบบของเกาหลีแล้วก็ไปนั่งดูไอ้พวกแบบ คืออาวุธมันก่อนนะเพราะว่าหลักๆปัจจุบันตอนนี้ผมว่าอาวุธแบบ ไปไม่น่ารอดนะครับนะอาจจะต้องไปนั่งเปลี่ยนอาวุธแล้วก็ไปทำอาวุธใหม่ให้มันเป็นอาวุธแบบสาย critical เลยบวกอัตรา critical สักประมาณสิบเก้าหรือไม่ก็ประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดประมาณนี้ให้มันโอกาสติดเยอะๆอะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมก็ว่าโอเคแล้วเออถ้าอัตราติด critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอย่างน้อยมันก็โอเคอะนะครับนะแล้วก็ damage อาจจะต้องแรงขึ้นกว่านี้หรือว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาดูกันเพราะว่าฉะนั้นเนี่ย คือตอนนี้คือแบบ คือแม่งโคตรท้อเลยอะคือแบบเชี่ยจาก damage ดอกละ แปดหมื่น เดินผ่านมอนมอนตายอะไอ้เชี่ยเหลือ damage ดอกละ สองหมื่น อะคือแบบสายกายภาพแบบ โอ้แบบอยู่ยากครับอาจจะเป็นเพราะว่า skill ลมบ้าหมูด้วยแหละเพราะลมบ้าหมูเนี่ย damage มันอยู่ที่ประมาณแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าถ้าอัพเต็มอะแต่ว่าผมอัพเป็นระดับสีแดงเนี่ยมันขยายความเสียหายเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะที่สภาพดีขนาด damage เพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อะแม่งยังแบบโคตรค่อยเลยครับผมก็เลยแบบรู้สึกว่าปัจจุบันเนี่ยอ่ะเดี๋ยวลง tier หนึ่งให้ดูนะ tier หนึ่งเนี่ยยังผ่านไม่ตายแหละคือเดินผ่านยังไม่ตายอ่ะผมก็เลยรู้สึกว่าโอ้แบบสายกายภาพเนี่ยถ้าไม่ทำของดีๆถ้าไม่ทำแบบอาวุธกายภาพหรือว่าไม่ได้มี buff กายภาพหรือว่าอะไรเงี้ยหรือว่าไม่ได้มี buff critical เนี่ยอยู่ยากครับเนี่ยสังเกตคือตอนแรกผมนึกว่ามันจะวิ่งเร็วกว่าแบบปกติไงแต่ปัจจุบันก็คือแบบยังวิ่งไม่ได้เร็วมากอ่ะดิเนี่ยคือมอนทองก็ยังตีโดนดอกละแค่เนี้ยเห็นไหม สังเกตว่าใต้ข้างล่างของผมเนี่ยมันจะมี buff เห็นไหมมันจะมีสิบห้ามันจะมีไอ้พวกสิบห้า สิบแล้วก็สี่อะไรเงี้ยถ้าสมมุติโจมตีหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะแรงขึ้นนะครับแรงขึ้นเรื่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆเมื่อติด critical มันก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องติด critical ครับสายเนี่ยที่ผมเล่นมาเนี่ยแล้วก็ถ้าไม่เล่นสายนี้ก็คือไปเล่นสายกายภาพแบบไม่ ไม่ติด cri ไปเลยอ่ะเออไม่ติด cri แล้วแรงไปเลยอะไรประมาณนี้ผมกำลังชั่งใจอยู่ว่าเอ๊ะสรุปแล้วจะเล่นแบบไปในทางสายไหนดีเออเอาทางอาวุธแรงๆเลยดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่เอาตามตรงนะคือผมว่าสาย cri มันก็ยังดีกว่าอยู่ดีอะเพราะว่าไอ้พวก Solid Act ที่มันแบบ แบบไอ้ สาย cri อะมันดีมากครับเมื่อติด critical เนี่ย damage เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยคือมันบวก damage ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับแต่ปัญหาคือแบบ ไม่รู้ว่าเป็นอาวุธหรือว่าเป็นเพราะว่าอะไรอ่ะแต่ทำไม damage มันคีอย่างนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะเนี่ยโอกาสติด สิบเปอร์เซ็นต์ แม่งแบบฟันกูจะติดอ่ะดูดิ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เนี่ยเห็นไหมดูดิ เออนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหกล้าพูดได้เลยว่า คือของต้องถึงในระดับหนึ่งอะไม่งั้นก็คือแบบเละเทะครับ ไม่งั้นคือเละเทะจริงสายกายภาพอะเพราะฉะนั้นแนะนำว่าเชื่อเถอะครับไปเข้าร่วมกับสายพิษดีที่สุดแล้วจริงถ้าถ้าเปรียบเทียบกับสายพิษอะขนาดลด damage ลงแบบเยอะมากอะผมยัง damage เบาะมอนอะดอกละประมาณ แปดหมื่น อะในครั้งแรกนะแล้วก็เดินผ่านมอนก็ตายไปเลยอะแต่แบบพอเราเล่นสายกายภาพเนี่ยมันอาจจะดูเท่นะมันกว้างใช่ไหมเอ้ยมันทั้ง map เลยว่ะแต่ตราบใดที่มันทั้ง map แล้วมันไม่สามารถปาดมอนได้ทีเดียวตายอะมันก็ดูไม่แรงอยู่ดีอะถึงจะมีดูดเลือดแต่มันก็ดูทรงแล้วก็แบบ ไม่ได้แบบดูดเลือดแรงอะดูดิดูเลือดมันเด้งขึ้นดิโอ้แบบกระตึงหนึ่งอะนะครับเลือดแบบเด้งขึ้นตึงเดียวเองอะนะครับมันแบบ ตอนแรกผมกะว่าเออจะเอามาแบบผ่านด่านเร็วกว่าสายพิษอะสุดท้ายแม่งสายพิษเร็วสุดเลยครับดีไม่ดีแบบน่าจะต้องเล่นอันเนี้ยไปเรื่อยๆฟาร์มโอ้ฟาร์มยากจริงเอาจริง ผมน่าจะไปเล่นสาย ธนูหรือไม่ก็สายอันเนี้ยแต่ผมอยากลองเล่น skill นี้ไงว่าเออมันจะแบบไปได้ไกลแค่ไหนอย่างเงี้ยแต่พอเล่นดูแล้วแบบโอ้ชีวิต ชีวิตแม่งแบบเชี่ยอะไรวันนี้คือแบบลำบากจัดจริงครับเอออาจจะเป็นเพราะลมบ้าหมูด้วย skill กายภาพอันอื่นเนี่ยมันอาจจะ damage แรงกว่านี้นะอาจจะ damage ดอกละประมาณอ่าสี่ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม damage ของอ่าพายุลมบ้าหมูมันดอกละประมาณ มันดอกละประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนะครับถ้า up level สามสิบตันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะแบบเป็นไปได้ที่แบบ damage มันไม่แรงเพราะว่านี่แหละนะครับนะ skill มันไม่ค่อยแรงไง เออมันอาจจะต้องทำของทำอะไรที่มันดีกว่านี้หรือว่าแรงกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือลง tier หนึ่งนะถ้าเป็นพิษนี่คือเดินผ่านตายห่าหมดเลยครับ พิษนี่คือเดินผ่านตายห่าหมดแล้วไม่ต้องถามเลยแบบเฮือกตายหมดเลยอ่ะ อันนี้คือแบบ มันมันก็สนุกแหละแต่มันแบบโอ้ทำไม damage มันค่อยอย่างนี้วะนะครับกว่าจะจบดันแต่ละทีเงี้ยใช้เวลาแบบนานเกินมันก็ไม่ค่อยดีนะสำหรับผมอ่ะผมคิดว่านะ นี่แหละนะครับเดี๋ยวดูตีบอสนะ นะครับผมแนะนำเลยว่าไปเข้าร่วมสายพิษครับ ชีวิตจะได้อยู่ง่ายๆเดินผ่านมอนมอนก็ตายอะไรเงี้ย เอออันนี้คือแบบโอ้โหอันนี้คือขนาด up แต่ damage แล้วนะเลือดไม่ค่อย up แล้วนี่ ยังทำ damage ได้แค่นี้คิดดูดิ กดความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นครับนี่ ดูดเลือดก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่มันก็แรงอยู่นะแต่มันเด้งเลือดไม่ค่อยแรงอ่ะดูดิ เนี่ยถ้าเป็นพิษนี่คือโดนดอกละประมาณแสนเก้าอ่ะถ้าเป็น ซี โอ ซี ถ้าเป็นแบบปกติก็คือดอกละประมาณเอ่อสามสี่แสนน่ะนะครับ ไอ้เหี้ยแบบกายภาพมึงดอกละสี่หมื่นคือแบบเชี่ย อะไรมึงจะค่อยขนาดนี้วะเพื่อนนะครับผมก็เลยแบบโอ้ ชีวิตนะเนี่ยหลักๆจะประมาณนี้ครับจบดันภายในสามนาทีทั้งทั้งที่พิษเนี่ยประมาณสองนาทีถึงสามนาทีก็จบแล้วอ่ะเออมันก็เลยแบบมีความต่างกันค่อนข้างเยอะพอสมควรนะถ้าจะลองเอามาเปรียบเทียบกันอ่ะอาจจะต้องรอทำแหวนให้เป็นแหวนบวกอัตรา critical บวก damage critical ทั้งแหวนทั้งสร้อยนะครับปัจจุบันเนี่ยถุงมือของผมเนี่ยเป็นบวก damage กายภาพเป็นหน่วยแล้วแล้วก็อาจจะต้องทำให้อย่างอื่นหรือว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยให้มันเป็นบวก damage critical หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเยอะพอสมควรเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ผมเลยยังไม่ได้เอาแบบอ่า Zodiac หรือว่าไอของ item แล้วก็การอัพ status เนี่ยมาให้ดูเพราะว่ามันยังไม่มันมันยังไม่ work อ่ะพูดง่ายๆเดี๋ยวต้องให้มันลงตัวแล้วก็ ให้มันแบบ damage ดอกละประมาณแสนหนึ่งเนี่ยนะติด cri ดอกละแสนติด cri รัวๆได้เดี๋ยวผมจะลองมาเปิดเผยแล้วกันว่าใช้อาวุธอะไรอัพ Zodiac ยังไงนะครับอัพแหวนอัพของอัพอะไรยังไงเนี่ยให้มันแบบดูดีกว่านี้อ่ะเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้สายกายภาพผมบอกเลยว่า โอ้ไปเล่นสายเวทครับไม่ไม่ไม่ต้องเล่นพิษก็ได้ไปเล่นสายเวทอะไรก็ได้อะมันมันอยู่ยากอ่ะเอาจริงสายกายภาพต้องทำของครบครับอัตรา critical หรือไม่ถ้าไม่เล่นอัตรา critical ก็ต้องเป็นบวก damage กายภาพ pure ๆแล้วไปอัพไอ้พวก Zodiac หรือว่าใส่ rune ที่ไม่สามารถติด cri ได้แต่ว่าขยายความเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบสุดๆไปเลยอ่ะหลักๆเนี่ย คือสายกายภาพของมันต้องเยอะจริงครับ late game เนี่ยมันเก่งมากนะแต่แบบปัจจุบันเนี่ยผมลองผมลอง reset มาให้ดูเฉยๆนะมาให้เพื่อนๆดูว่าเอ๊ะปัจจุบันเนี่ยผมสามารถเล่นได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพอลองมาแล้วโอ้ยังเล่นไม่ได้ครับต้องหาของต้องหาทำแหวนทำอะไรอีกเยอะพอสมควรนะหลักๆเนี่ยจะประมาณนี้เลยกันนะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อแรงใจแล้วกันนะครับก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้อง confirm อยู่ยังเหมือนเดิมนะว่าสรุปแล้วสายพิษก็ยังเป็นสายที่ดีที่สุดในเกมนะครับผมเล่นสายพิษตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยนะครับผ่านแม่งทุก act ผ่านมันทุกอย่างผ่านมันทุก tier นะครับพอเปลี่ยนพอเลเวลแปดสิบสามเนี่ยลองเปลี่ยนเป็นกายภาพดูแม่ง tier หนึ่งยังตีนานเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสายพิษคือมันดีสุดในเกมแล้วประมาณนี้แล้วกันถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ